สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ลูกชายช็อกไพโรจน์ สังวริบุตรขู่แจ้งจับแม่ถูกคัดชื่อทิ้งพาเมียใหม่เข้าบ้าน นายรวิกรหรือพีท สังวริบุตรอายุ 22 ปี ลูกชายอดีตพระเอกดังไพโรจน์ สังวริบุตรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่พ่อทำเรื่องถอนชื่อแม่คือนางสาวกรชวัฒน์ ปิ่นจุฑานนท์ซึ่งได้หย่ากันไปแล้วออกจากทะเบียนบ้านโดยกล่าวว่าเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมตนกับแม่จะไปคัดทะเบียนบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีจึงเดินทางไปที่อำเภอแต่ทางอำเภอบอกว่าชื่อของแม่ไม่ได้เป็นเจ้าบ้านแล้วตนจึงสืบสาวราวเรื่องว่าทำไมแม่จึงไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านจนทราบว่าพ่อเป็นคนคัดชื่อแม่ออกจากการเป็นเจ้าของตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีมีเนื้อที่ทั้งหมด 19 ไร่แต่ก่อนที่แห่งนี้เคยเป็นรีสอร์ทมี 10 ห้องตนก็เกิดและโตในบ้านหลังนั้นแม่กับพ่อร่วมกันครอบครองตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 โดยพ่อเป็นผู้ครอบครองที่ดินแม่เป็นผู้ครอบครองตัวบ้านและรีสอร์ทจนกระทั่งพ่อกับแม่หย่ากันตนกับแม่ก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นมาตลอดพ่อใช้วิธีไม่ถูกต้องในการนำชื่อแม่ออกจากการครอบครองด้วยการให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นว่าแม่ไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังนั้น 7-8 เดือนจึงไม่มีสิทธิ์ครอบครองบ้านหลังนั้นซึ่งความจริงแล้วผมกับแม่ก็กลับไปที่บ้านหลังนั้นบ่อยๆในเวลาที่ไปเที่ยวกาญจนบุรีบางครั้งก็ค้างคืนบ้างไม่ค้างคืนบ้างจากนั้นผมก็ได้พยายามสอบถามพ่อแต่พ่อกลับบ่ายเบี่ยงบอกว่าไม่ว่างกระทั่งเมื่อเดือนที่แล้วผมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีก็เลยโทรบอกพ่อว่าตอนนี้ผมกับแม่อยู่ที่หน้าบ้านที่กาญจนบุรีขอเข้าไปคุยกันหน่อยได้ไหมแต่พ่อได้ตอบผ่านโทรศัพท์ว่าตนก้าวร้าวกับพ่ออย่าท้าทายพ่อนะถ้าก้าวเข้าไปจะแจ้งจับจะแจ้งข้อหาบุกรุกไม่ว่าจะเป็นลูกหรือใครพ่อก็ไม่ให้เข้าผมรู้สึกช็อกและตกใจเป็นอย่างมากได้แต่จอดรถอยู่หน้าบ้านแล้วก็กลับนายรวิกรกล่าวตลอด 20 ปีที่ตนเกิดมาตนรับรู้มาตลอดว่าพ่อทำอะไรกับแม่บ้างแต่ไม่เคยต่อว่าอะไรพ่อเลยพ่อเคยทำขนาดที่พาเมียน้อยมาอยู่ด้วยที่บ้านขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ